ท่านผู้ชม วันนี้มาอยู่ในแมปทำลายบ้านเมือง ที่ผู้ชมชอบทำลายบ้านเมือง ก็ต้องมาเข้าได้เล่นเกมนี้ อย่าไปทำชีวิตจริงนะ ผู้ชม เลิฟเปล่า อันนี้นะ ผู้ชมเลิฟเปล่า เลเวล เอ๊ะ อันนี้ย้อนก่อน ชอบเมนนี้มา เลเวล 40 ผมไปเก็บที่จากแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม จากแล้วใช่ไหม ดูเลยไปดูเลย ผู้ชมจะได้รู้ เก็บมันมาจากไหน นี่ นี่ผู้ชม ลัคกี้บล็อก ลัคกี้บล็อกดี ผมได้เวลมาเยอะเลย แอบมาเก็บเวล คุณผู้ชม ได้อีกอันหนึ่ง อันนั้นด้วย เดี๋ยวไปเก็บ ผมก็เลยมีเวลเยอะมา ผมจะไปเก็บสะสมเวล 44 ไหนดูซิผมไปถึงด่านไหนนะ โอ้ my god ชม ผมก็ล็อกด่านไกลมาก What the fuck? ผู้ชม กลับไปแตกแบบ เริ่มแป๊บนึงนะ จำแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ผู้ชมงงใช่ไหม ผมกำลังทำอะไร แป๊บหนึ่งคุณผู้ชม แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอแป๊บเดียว ชมกำลังงงอยู่ไหม ผมกำลังทำอะไร กำลังทำอะไรอยู่ เอาไม่ถ่าย ใช่ ผู้ชม ไม่ถ่ายเลย นี่ โอ้ ไปแอบมาเล่นนิดหน่อย มาผู้ชม มา อย่าลืมกดคนละหนึ่งไลค์กัน มาผู้ชม คลิปผมว่าผมอยากเอาไม่ได้คลิปยาวนะ โอ้ เพราะว่าผมจะตัดเลย มาผู้ชม นี่คือการทำอะไรเกมนี้ผู้ชมเห็นผมตัวแหลก เกมนี้มีคำเตือนนะครับ คำเตือน คำเตือน เกมนี้เอฟเฟกต์ระเบิดมันแหลก ใช่ ผู้ชมดู เอฟเฟกต์ เปิดมาก็แหลกแล้วผู้ชม มา นี่ นี่ กด 10 ไลค์ครับผู้ชม อย่าลืมกดคนละ 10 ไลค์ ไม่ นี่ นี่ ยิงเป็นลูก ยิง นี่ นี่มันโอพี เกมทำอะไรเข้าของ แต่อย่าไปทำชีวิตจริงดีกว่า ตอนนี้ข้าจะยึดธงนี้ไปท่องกาฟิว ผู้ชม จริงๆ ผมชื่อว่ากาฟิว ใช่ครับผู้ชม แต่มันจะมีเรื่องหนึ่งอ่ะ ผู้ชมเข้าในทูยูพิมพ์ว่า บอกว่ากาฟิว และเราไปดูคลิปหนึ่งมา มีคนชื่อเหมือนผมบอกว่า ผมชื่อกาฟิวครับ ตัวเนี้ย ใช่ครับผู้ชม ไม่ ใครเห็นคลิปนี้เนี่ยดีด้วยนะ ไม่ ผู้ชม ยิงไปเลย ข้าจะเป็นราชาทำลายข้าวของ ไม่ ไม่ ในฝันเราก็อยากทำลายข้าวของนี่ เกมนี้ทำลายแล้วละ เสียงอะไรวะ โอ้ ติดลิขสิทธิ์เปล่า ปิด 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 เดี๋ยวเนี่ย ผมเปิดเสียงตีรู้ผมปิดไว้ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ มา กระเป๋าก็เต็มแล้วคุณผู้ชม ไม่ เต็มแล้ว ยังไงผู้ชม ไม่ ได้ 5 เลเวล มาคุณผู้ชม แล้วกดล็อกที่ไหนเนี่ย มาผู้ชม ตัดคลิปไปเลยกันไป นี่คุณผู้ชม นี่แหละ เดี๋ยวเนี่ย มีรถแข่ง รถใครไม่รู้นะ ปลอมลายนะ ไปละ ไม่เกี่ยวนะ ไม่ได้วางระเบิด ใช่ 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 มาคุณผู้ชม มาดูตึกนี้ล่มสลาย นี่ผู้ชม เกมนี้เนี่ย มีเอฟเฟกต์ด้วยเนี่ยอันเนี้ย มีเสกกระจกเลยแต่ถ้า คนสร้างน่าจะทำให้มันหายไปไม่ว่า ถ้าไม่ให้หายไปมันน่าเกมจะแหลกใช่ไหมผู้ชม นี่ผู้ชมผมเป็นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ ไม่บ้ากลายเป็นแบบนั้นไปแล้วผู้ชม จมตึกถล่ม มาผู้ชม มันก็เปิด ยัง โอ้ my god เอาอีก ผู้ชมดู มันลากทำเลย เราสปอร์ตันทำลายโลกนี้ กดก้อนจิบหนึ่งผู้ชมพากเสียงเนี่ยพากเสียง มา ยิงไปเลย นี่สม นี่ บ้านไม่เหลืออะไรก็ไม่เหลือ ผู้ชม กระเป๋าใกล้เต็มแล้วกระเป๋าอะกระเป๋าใกล้เต็มแล้ว เต็มเลย มา อันนี้ใกล้ได้แล้ว โอเค มา คลิปต่อไปผมน่าจะอัด lucky block ก็เกมนี้ผมจะไม่กลับมาเล่นอีก เดี๋ยวมันจะมีเสียงและเปิดเวลา ใช่ครับพี่มา ตั้งไปซื้ออะไรได้ปะ ซื้ออะไรไม่ได้เลย เป็นพันหมดเลย ซื้อไม่ได้เลย ซื้อไม่ได้หมด ตั้งหมดตืด มา คลิปไปอยู่ในเมืองนั้นก่อนนะกัน ไปเลย มาตัดคลิปมาเรียบร้อยชม สภาพเมือง ดูสุรูปแบบฮะ วางระเบิด นี่ ชมบะ โอ้โห ผู้ชม มาชม มาก็ชม เวลากระโดดสูงสีม่วงอะนะผมใกล้หมดละ ผู้ชมมา ไม่ ผู้ชมอยากให้ผม อ่ะ หากผู้ชมไปดูทูยูผู้ชมบอกได้เลย มา YouTube เฮ้ยผู้ชม เฮ้ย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 มันยังไง นี่ กระเป๋าใกล้เต็มแล้วกระเป๋า โอ้ไอ้เพื่อน แกไม่รอดเลยก็นั่นแหละว่าชนนั้นว่าตายคุกจุกแกนั่นแหละ ผู้ชม มันพูดกับผมเหี้ยอะไรไม่รู้ มันใกล้ตกแล้ว โอ้ เดินไปเลย อะไร เฮ้ยอุ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ครับ เฮลิคอปเตอร์ว้าว ขายซื้ออะไรก็ไม่ได้ นี่ lucky block มา เอาเก็บกัน ไม่ใช่หรอก ก็ชมมา แล้วว่าเราต้องจะกลับที่มาดีเลยนะให้เราจะได้รู้มันได้อะไรไปเลยโจว่าคลิปนี้จบก่อน โอเค คลิปนี้จบก่อน บ๊ายบายก่อน เย้